There for someone new. You were so good in doing the wrong thing. Now I'll be good.
เอาละครับพี่มิ้งครับรู้สึกเป็นไงบ้างครับบ้านที่เราออกแบบในสไตล์เรโทรให้ชอบไหมฮะ
ก็รู้สึกลงตัวมากขึ้นพื้นที่
ครับ
ครับ
ใช้สอยก็แบบลงตัวมากขึ้น จะหยิบจะใช้อะไร
ครับ
อืม
ก็
อืม
สบายเลย
ใช่
นะ
ใช่
ค่ะ
ฮะ
ที่สำคัญนะครับ ใช้งบประมาณไม่สูงด้วยนะครับ
อือฮึ
อืม
ทำให้บ้านเนี่ยดูมีสไตล์นะครับแล้วก็
ครับผม
ค่ะ
เหมาะกับการใช้งานของเรามากยิ่งขึ้น
ค่ะ
เหมือนได้บ้านใหม่เลยนะครับ
นะครับ
ใช
ใช่แล้วครับ
่
นะฮะโอเคเลย
แต่ด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับ ที่เมื่อกี้ดูรายละเอียดของการที่ใช้อุปกรณ์เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะยังแบบว่าได้เห็นรายละเอียดไม่ครบถ้วนนะครับเนื่องจากว่าอุปกรณ์ตัวนี้อย่างที่ผมบอกว่าปัญหาของครัวทุกครัวเนี่ยที่มีมุมเนี่ยมันก็จะทำให้เราหยิบของได้ยากนะครับวันนี้เนี่ยเรามีรายละเอียดของชุดอุปกรณ์จัดเก็บสำหรับตู้เข้ามุมนะครับเลอมังของเปก้านะครับจาก
ครับผม ครับผม
Home Decorative Product มาฝากคุณผู้ชมกันครับ
ครับผม
Home Decorative Product คือผู้นำเข้าสินค้าคุณภาพจากต่างประเทศทั่วโลก โดยเน้นทุกการคัดสรร ทั้งนวัตกรรม การดีไซน์ แล้ววันนี้วุ้นก็มีไอเดียสำหรับการตกแต่งห้องครัวของคุณให้สวยงาม ทั้งดีไซน์และฟังก์ชันมาแนะนำกันค่ะ เลอมัง ชุดถาดเข้ามุมเล่นดีไซน์สำหรับตู้ล่างจาก Home Decorative Product อุปกรณ์ชุดครัวคุณภาพจากเปกาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เหมาะเป็นอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานที่ต้องการให้ทุกเนื้อที่เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด แม้แต่ในบริเวณที่เข้ามุม ชุดอุปกรณ์เลอมังประกอบด้วยตัวถาดเล่นดีไซน์โค้งสวย เพรียวบาง ซึ่งถาดแต่ละชั้นจะแยกออกจากกันอย่างอิสระ ช่วยให้คุณสามารถดึงเลื่อนออกใช้งานและจัดเก็บได้อย่างสะดวกสบาย และอีกหนึ่งความพิเศษคือพื้นผิวถาดที่เคลือบด้วยสาร Alina Plus ที่จะช่วยป้องกันการลื่นไหลของภาชนะเมื่อมีการดึงเปิดปิดใช้งาน รวมไปถึงยังป้องกันคราบสกปรกต่างๆ ไม่ให้ซึมเข้าไปในพื้นถาด คุณจึงสามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่าย และไม่เกิดสนิมตลอดอายุการใช้งานค่ะ มีให้คุณได้เลือกใช้ สอง ดีไซน์ ทั้งแบบ สอง ชั้น และ สี่ ชั้น และนี่ก็เป็นอุปกรณ์ประกอบเฟอร์นิเจอร์ดีๆจาก Home Decorative Product ที่วุ้นนำมาฝากค่ะ
แบบนี้แหละครับผมว่าถูกใจแม่บ้านที่รู้สึกว่าชอบเก็บของในทุกๆส่วนนะฮะตรงนี้เนี่ยมันอยู่ในมุมเก็บได้ง่ายนะครับเอาออกมาก็ง่ายนะครับ
ครับ ถูกต้องแล้วครับ ตัวนี้ทำให้ชีวิตสะดวกสบายขึ้นเยอะทีเดียวนะครับ
ครับผม
และสำหรับวันนี้นะครับเรามีของที่ระลึกจากรายการโชว์รูมนะครับเป็นเสื้อสวยๆนะครับครับจากโชว์รูมนะครับ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็โบรชัวร์จาก เอ พี นะครับ
ค่ะ
ครับ
โครงการ แอสไตล์คอนโดศรีนครินทร์นะครับ ตรงนี้เรียกว่าชีวิตที่คุณเลือกได้อย่างที่คุณเป็นก็เลือกชีวิตที่เป็นของเราเองนะครับ
อืม
และแคตตาล็อกจาก Home Decorative Product ครับอืม
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ
และคุณผู้ชมทางบ้านนะครับที่สนใจนะครับความเคลื่อนไหวของบริษัท
ครับ
เอ พี นะครับสามารถจะไปติดตามได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ พี ไทย ดอท คอม นะครับดูได้หมดเลยทั้งโครงการบ้านนะครับบ้านเดี่ยวคอนโดโอ้โหมี่เพียบ
ครับ คอนโด ตางๆมีครบนะครับครับ
ถูกต้องครับพี่มิ้งครับก่อนไปเนี่ยอยากถามนิดนึงว่าพี่เนี่ยมี accessory เยอะไหมฮะพวกตุ้มหูสร้อยอะไรแบบนี้
มีค่ะต่างหูสร้อยนาฬิก้า
โอ นะฮะอย่างนี้แหละผมว่าเชื่อว่าสาวๆน่าจะมีปัญหาเรื่องนี้นะครับการเก็บแล้วไม่เป็นที่หายากนะ
ครับ
ใช่
ครับหรือว่าจะเอาไปตั้งแล้วมันก็ไม่สวยนะครับ
อืม อีคิวจะทำอะไรเนี่ย
วันนี้ผมจะทำเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้วางแล้วมันเดินมากอ่ะไปดูช่วงนี้ครับโชว์ริวครับโชว์เรียวของเราวันนี้นะครับ ดี ไอ วาย ของผมจะเป็น เอาใจสาวๆที่ใส่ตุ้มหูจากปฏิทินเก่านะครับ ปฏิทินเก่านะครับพอหมดปีแล้วไม่รู้จะมาใช้อะไรนะครับดึงวันที่ออกให้หมดดึงหน้าออกให้หมดนะครับเหลือแต่โครงของมันแบบนี้นะฮะนี่นะฮะ เสร็จแล้วนะครับเราจะมาทำการนะครับวัดนะฮะเพื่อจะได้ตัดนะครับ ขีดเสร็จแล้วนะครับเรามาทำการตัดนะครับบริเวณฐานออกเพื่อให้มันแยกจากกันนะครับเวลาที่เราตัดช่องแบบนี้จะได้ทำง่ายๆขึ้นนะครับนี่ครับก็ตัดเลยนะครับใช้คัตเตอร์นะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามากรีดตามรอยที่เราได้ร่างดินสอไว้นะครับนี่นะฮะ แค่แดเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ลักษณะประมาณแบบนี้นะครับนี่คือช่องที่เราจะเอาตุ้มหูนะครับมาแขวนไว้นะครับเอาล่ะขั้นตอนต่อไปนะครับคือการที่เราจะมาเพ้นท์นะครับให้มันดูสวยงามมากขึ้นนะครับ อ่าเพ้นท์เสร็จแล้วนะครับอ่าดูไกลๆมันก็เรียบร้อยดีนะฮะลายที่เราเพ้นท์ออกมาวันนี้นะครับเสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายนะครับคือตอนนี้มันแยกกันอยู่ใช่ไหมฮะเราก็จะทำการนะครับเอาเทปกาวนะครับติดฐานที่เราตัดออกมาในตอนเริ่มนะครับ เรียบร้อยนี่ครับเสร็จแล้วแท้แน่ เอาละครับระยะเวลาทำไม่เกินสิบนาทีนะครับคุณจะได้ที่ใส่ตุ้มหูแบบเก๋ๆแบบนี้นะครับที่ทำจากปฏิทินนะครับนี่ตุ้มหูกิ๊บเก๋แบบนี้นะครับเราก็มาแขวนได้เลยนี่เวลาที่ดูนะครับมันก็สวยดีแล้วก็หาง่ายด้วยนะครับหรือใครที่รู้สึกว่าวาดรูปไม่เก่งนะครับก็สามารถจะใช้พวกเป็นแบบว่าภาพจากนิตยสารนะครับหรือว่าเป็นภาพที่เราชื่นชอบนะครับมาตัดแล้วก็แปะเอาก็ได้นะครับ เอาละสามคู่ร้อยละสามคู่ร้อยไม่ใช่ นี่ครับเป็นไงพี่ตุ้มครับโอ้โห
โอ้โห นี่ อี คิว ไม่ทำให้เห็นเนี่ยไม่เชื่อนะเนี่ยว่า อี คิว ทำอะไรแนวแบบนี้ได้ด้วย
แหมซึมซับมาจากพี่วุ้นนะนิดหนึ่งได้เลยนะครับก็ไม่ยากนะครับแบบนี้ทำเองที่บ้านได้นะครับ
นะครับ นะอื ม สวยมาก ครับ ไม่ใช่แล้วเป็นของเหลือใช้ด้วยบางทีเราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากมันก็ทิ้งเลยทิ้งทุกปีใช่แล้วมีอยู่เยอะนะครับ
ทิ้งทุกปีอันนี้ทิ้งทุกปีแน่ๆนะครับ
อย่างนี้นะทุกปีเนี่ยเราก็จะมีที่เก็บของกระจุกกระจิกได้เต็มไปหมดเลยนะครับอืม
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับง่ายๆแบบนี้ใครที่ดูไม่ทันนะฮะสามารถดูอีกรอบได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท DEC media ไทยแลนด์ ดอท คอม หรือที่ Facebook ดับเบิลยู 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 ดอท Facebook ดอท คอม สแลช showroom ที วี นะครับ
ใช่แล้วครับ
วันนี้ขอบคุณนะครับสถานที่ถ่ายทำสวยๆนะครับ As by ศรีนครินทร์โดย
ครับ
เอ พี ครับผม และเสื้อผ้าพิธีกรนะครับจาก Energy และ
ครับ
Jazz Bar ครับ
สัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะไปออกแบบห้องที่แบบเรียกว่าเป็นคอนโดที่ต้องการประหยัดงบประมาณมากเลยแต่คงไว้ซึ่งประโยชน์ที่สอยอย่างสมบูรณ์แบบนะครับคุณผู้ชมห้ามพลาดนะครับ
อืม ครับผม ถูกต้องนะครับ และสัปดาห์หน้านะครับ เราจะกลับมาที่นี่อีกครั้งนะครับที่ As by ศรีนครินทร์นะฮะโดย
ครับ
เอพี
ครับ
นี่นะฮะแต่ว่าจะพาไปดูห้องอีกสไตล์หนึงนะครับเป็นสไตล์แบบสาวๆบ้างเออ
นะ สาวๆบ้างอ่าวันนี้ดู New Yorker กันไปแล้วครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับ
ครับผม
พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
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 เมื่อไม่นานมานี้ บริษัท Asian Property Development จำกัดมหาชน หรือ เอ พี ได้เปิดคฤหาสน์หรูดีไซน์เหนือระดับ The Palazzo พระรามสามสุขสวัสดิ์พร้อม Import Furniture แบรนด์ดังระดับโลก Lauren by Ralph Lauren มาตกแต่งทุกพื้นที่ภายในบ้าน เพื่อสะท้อนรสนิยมของผู้อยู่ได้อย่างมีระดับ พร้อมได้รับเกียรติจากเหล่าเซเลบและนักแสดงชื่อดัง อย่างหม่อมราชวงศ์จันทรลดายุคน วรรณพรโปษยานนท์ วิภาวีคอมัน พลอยเชอร์มาน ตองภัครมัย นุชนีรนาถ มาริสาอนิต้า เมพิชนาธ ชามโอสถานนท์ มาร่วม present นิยามของความหรูหราสง่างาม และสัมผัสถึงความยิ่งใหญ่ที่ทาง เอ พี ตั้งใจมอบให้กับลูกค้าคนพิเศษเช่นคุณค่ะ